โปรแกรมพัฒนาบุคลากรในรูปแบบ Cascade ครับ หัวข้อการบริหารและการโค้ชครับ Management and Coaching ครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริหารจัดการงาน เช่น Performance Management นะครับ และการพัฒนาบุคลากรหรือทีมงาน เรียกว่าการโค้ชหรือ Coaching ครับ งั้นในทุกระดับเรียน สอง มุมนี้ก็สามารถที่จะทำให้ performance ดีขึ้น และก็บุคลากรเติบโตได้ เขาเรียกว่างานได้ผลคนเป็นสุขครับ ระดับบริหารนะครับ Management เรียนเรื่องอะไรครับ เรียนเรื่องของ Situation Management by Professional ครับ ความเป็นมืออาชีพครับ เข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลง เพราะปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงสูงมาก งั้นสถานการณ์ต่างๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารต้องบริหารจัดการครับ ปล่อยให้สถานการณ์เกิดแล้วเกิดผลเสียกับองค์กรไม่ได้ ต้องบริหารจัดการตามสถานการณ์ครับ เกิดอะไรขึ้นบริหารจัดการ งั้นควรจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องของครบเครื่องเรื่องการบริหารสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น risk management นะครับ crisis management นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance management และรวมไปถึง people development บริหารคนครับ ให้ได้งานนะครับ แน่นอนครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการพัฒนาด้วยการโค้ชครับ บริหารผลการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายครับ เป็น performance management ที่บรรลุเป้าหมายที่เป็น เค พี ไอ บริหารระดับสูงก็จะให้ความสำคัญกับ เค พี ไอ หรือหน่วยวัดเป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จ ก็จะถูก deploy ส่งต่อเป็น cascade ลงไปให้ระดับจัดการ ระดับจัดการก็จะต้องทำงานในเชิงของ proactive management ครับ และแน่นอนครับก็จะต้องโค้ชทีมงานครับ เป็น performance coaching ครับ งั้นการสร้างหรือการทำงานในเชิงของการทำงานเชิงรุกนะครับ ก็จะเกิดขึ้นครับ เป็นเรื่องของ proactive working mindset เป็นจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นฝ่ายจัดการก็จะมีแนวทางการแก้ปัญหาในการคิดแบบต่างๆ เพราะการคิดก็จะเป็นเรื่องของการมุ่งไปที่ตัวผลลัพธ์นะครับ ผ่านการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น ผ่านการสร้างสรรค์แนวทางใหม่ๆ ผ่านการเรื่องของการตระหนักรู้ในเชิงของกลยุทธ์ และก็มองเห็นปัญหา และมุ่งไปที่เป้าหมายอย่างเป็นระบบมากขึ้นครับ ก็จะทำให้มีการทำงานในเชิงของการข้ามสายงาน เพราะต้องการความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ สุดท้ายครับก็เป็นการโค้ชทีมงาน ได้ทั้งใจได้ทั้งผลงานนะครับ เกิดการทำงานเป็นทีมมากขึ้นครับ ส่งต่อไปที่ระดับหัวหน้างานครับ หัวหน้างานก็จะเป็นผู้นำสามเก่งนะครับ ที่เก่งคิด เก่งคน เก่งโค้ชครับ งั้นเก่งคิดก็จะเป็นการล้อกับการทำงานเชิงรุกของระดับจัดการนะครับ คิดในระดับเลเวลของคิดแก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ แล้วก็คิดทางเลือก เชื่อมโยงไปกับการทำงานเชิงรุกของระดับจัดการ ก็คือการคิดเชิงกลยุทธ์ และก็การคิดเชิงระบบมีการต่อเชื่อมกันครับ งั้นระดับหัวหน้างานก็จะต้องให้ความสำคัญกับการเป็นผู้นำนะครับ การเป็นผู้ที่ใกล้ชิดผู้ใต้บัญชา ผู้ปฏิบัติงานมากที่สุด พร้อมกับฝึกทักษะการโค้ชครับ โค้ชที่ความรู้ โค้ชที่ทักษะ โค้ชที่กรอบความคิดนะครับ ก็จะเป็นเชิงของ Coaching Mindset ครับ ต้องมีบทบาทของการเป็นโค้ชมากกว่าการเป็น Helper คอยช่วยเหลือพนักงานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในแง่ของการบริหารก็ต้องได้ทั้งงานและการโค้ชก็ได้ใจคนครับ หากระดับบริหารใช้การบริหารตามสถานการณ์ ระดับจัดการเป็นเรื่องของการทำงานหรือบริหารงานเชิงรุก แล้วก็การโค้ชผลการปฏิบัติงานให้กับหัวหน้างาน หัวหน้างานก็นำสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องของการพัฒนาความคิด การพัฒนาความเป็นผู้นำ และการไปโค้ชทีมงานให้ประสบความสำเร็จต่อไป โปรแกรมนี้ก็จะมีความต่อเนื่องในหัวข้อของ Management and Coaching ทั้งระบบในองค์กรครับ